โรคช็อกโกแลตซีสต์นะคะ หรือว่าเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่นะคะ เป็นโรคของผู้หญิงที่พบได้บ่อยมากๆอีกโรคหนึ่งเลยค่ะ โดยเฉพาะพบได้บ่อยมากๆในผู้หญิงวัยเจริญพันธุ์ที่ยังมีประจำเดือนอยู่ช่วงอายุประมาณ ยี่สิบ นะคะ ถึง สามสิบห้า ปีค่ะ อาการผิดปกตินะคะ ที่บ่งบอกว่าอาจจะมีภาวะช็อกโกแลตซีสต์เกิดขึ้นนะคะ ก็เช่นนะคะ มีอาการปวดท้องประจำเดือนมากกว่าปกติ หรือมีอาการปวดท้องน้อยเรื้อรังค่ะ สองนะคะ บริเวณที่ปวดเนี่ยมักจะปวดบริเวณท้องด้านหน้า ตั้งแต่สะดือนะคะ ไปจนถึงอุ้งเชิงกราน และอาจจะมีการปวดบริเวณด้านหลังได้นะคะ ตั้งแต่เอวไปถึงก้นกบค่ะ สามนะคะ อาจจะมีอาการลำไส้แปรปรวนนะคะ เช่น เดี๋ยวท้องอืด เดี๋ยวท้องเสีย หรืออาจจะมีอาการอุจจาระเป็นเลือดร่วมด้วยค่ะ สี่นะคะ มีอาการปัสสาวะบ่อยนะคะ ก็เนื่องมาจากการที่มีก้อนนะคะ ในช่องท้องในโพรงมดลูก แล้วมันไปเบียดกระเพาะปัสสาวะค่ะ หรือบางรายนะคะ อาจจะมีอาการปัสสาวะปนเลือดได้ และห้านะคะ อาจมีอาการปวดหลัง และบางทีนะคะ ก็อาจจะปวดร้าวจากหลังไปถึงขาได้ค่ะ แล้วถ้าเป็นโรคช็อกโกแลตซีสต์สามารถมีลูกได้ไหม ผู้ป่วยที่เป็นโรคช็อกโกแลตซีสต์นะคะ สามารถมีลูกได้ เพียงแต่ว่าอาจจะยากกว่าคนปกติค่ะ เพราะเยื่อบุโพรงมดลูกที่เจริญผิดที่นี้นะคะ ส่งผลกระทบทำให้รังไข่ทำงานผิดปกติ ไม่สามารถผลิตไข่ได้ตามปกติ จึงส่งผลทำให้เกิดภาวะมีบุตรยาก